ครับสวัสดีครับพบกับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล เนาะนะครับ วันนี้เราก็มาพบมาเจอกันอีกครั้งเนาะนะครับ มาพูดอ่านะครับโอเคนะฮะวันนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับคลิปจากพี่สาวนะครับที่บ้านเนาะนะครับ เอฟ ซี ที่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ เอฟ ซี และวันนี้ก็จะพาไปดูตลาดนะครับ ตลาดขายเห็ดป่าเนาะนะครับ เอฟ ซี อ่าก็เป็นการอ่าว่าเยอะไหมนะครับ ราคาเท่าไหร่กองเท่าไหร่นะครับ อ่าเห็ดมีพิษไหมนะครับ เอฟ ซี นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ Let's go
มันมามันซื้อไปให้มันรวย
เพื่อจะได้เฮ็ดนะ เพื่อจะได้เฮ็ดนะเฮ็ดออนไลน์หลายมื้อนี้นะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
มัน หน่วยจักบาท หน่วยจักบาทมีถามบ่ล่ะบ่ ร้อยห้าสิบ
ป้าดเบิ่งแหน่ แต่ว่ามีซื้อหาได้อยู่ <laughs> หน่อไม้ไร่ก็หลายหลาย
ไอ้เจ้ามาแต่เช้าแต่บ่มาแต่ไส
มาแต่หกโมงเช้ามาฮอดพี่น่ะสองโมง
เอาไม่เอาคนไหน
เด้เจ้าของเพิ่นยังบ่แล้วอยู่
เอาเอาทำไม
เจ้าของเพิ่นก็คิดยาก
ป้าดอ่อนซอนเห็ดแทะ อันนี้อันนี้นะสี่กองร้อย
อัน จักบาทนี่แม่
สี่ตองร้อยบ่นี่นะ
ร้อยสี่สิบ
บ่แม่ค้าอันนี้นะสี่ตองร้อยบ่ค่ะ
เออ
สี่ตองห้าตองร้อยนี่นะ
เจ้าจะเอาอยู่บ่อีอ้อยมันบอกข่อยถามเจ้านี่
อันนี้นะ
เอาส่งแม่กับเก้าบาทแม่เอาห้าบาท
อ๋อค่ะ
มีงานมีจักเที่ยดอกเด้อ
ป้าดเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เห็ดอะไรงามแท้เบิ่งแหน่
เออ เออเออเออ
เห็ดอยู่น้ำอูน ป้าด
อันนัวคนดอกนี่มันกำลังแสบไงดอกน้อยก็แบบแข็งเวลาแข็งน่ะความรู้สึกหนูนะไม่ค่อยเกรง
อันนี้นะสี่ตองร้อยบ่ค่ะ ไม่ต้องไปหามาซื้อเอา <laughs> อุ้ยอย่าได้แท้ อ่อนซ้อนเห็ดค่ะอ่อนซ้อนเห็ดเบิ่งแหน่หลายหลาย
จะให้เนาะ ไม่ทำของลอยนี่เนี่ย
ซื้อไปเบิดทุกอย่าง เห็ดไทย
ได้บ่เจ้าพาข่อยซื้อเด้
มีเอ็มร้อยบ่
หล่อนไม่ต้องพูด
อยู่อยู่นี่มีเอ็มร้อยขายบ่เพิ่นถาม
อันนี้นะห้าสิบบาทที่นี่นะ
มีเอ็มร้อยขายบ่
นี่ขายแต่เฮ็ด
ย่างจนลอยเพิ่นได้น่ะจังสิได้ก็ได้
อืม
มาขายเอ็มร้อยขายแต่เฮ็ด
เนาะ
อืม
บ่เพิ่นเห็นถือคาราบาวนะ
แนวเว้านะแนวอัน คันเฮ็ดตอนนี้อ่อนเฮ็ดป่าก็ได้เนาะ
บ่แล้ว นี่หน้ารถข่อยตั้งมื้อเช้า
เฮ็ดถุงละกล่อง ว่าจักว่า
อันซ้อนเฮ็ดแท้
ถุงละกอง
สะออนจังว่าไปบ่เป็นบัดนี้
กองละถุง
อืม
ว่ามื้อน่ะ
มื่นมาอีบะ
ข่อยแล้วบ่สองกับตา
เออ
สองกองถุง
บ่ข่อยยังซื้อ
บอกว่าจะเก็บมาฮอดจอดซื้อแล้วก็ว่าเมียแล้วเนาะ
โอ้บอกเพิ่นละมาบะ คันคันมาน่ะห้องในเด้อละบ่ย่าย่าเพิ่นจะมา
โอ้ยรุ่นนี้แล้วจ้ารุ่นนี้
อืม
คือมันน่ะจอดป่า
มันซ้อนเฮ็ดแท้
เอามันเพิ่นประจำ
อืม
ไปที่ต่ำ
กองละห้าสิบบาท
แถมให้ผู้นึง
เบิ่งแหน่ ห้าสิบบาทน่ะร้อยหนึ่งน่ะเบิ่งแหน่ได้บักหลาย
ไปทายไปซื้อไปพร้อม
เนี่ย อันนั้นดอกหลวงคักถ้าเพิ่นเอากะเลอ
อันนี้กองก็เท่าหาบ้าง
กะเลออันละสาวห้านั่นนี่บะ อันนี้บะกองละยี่สิบห้าบาทนะ
เท่าห้าเท่าห้า
อืมสี่กองร้อยอันนี้นะ สี่กองร้อย
ของละสามสิบ เยอะแยะเยอะแยะสองสามมือหมด
สี่กองร้อยป้าดเฮ็ดผมออก
ปีหน้าหกแปดมันได้จะได้
เอาไปอาดไว้ เดี๋ยวพาไปเบิกอีหลานนึง อ่อนซ่อนเฮ็ด <laughs> อ่อนซ่อนเฮ็ด มาเด้อมาเด้อเพิ่นละมาตลาดนะ สี่กองร้อยนะสี่กองร้อยนะเบิ่งเด้อุบาทว่างามพูนพูพูพู แล่นขึ้นมาซื้อเอาได้อน่ะยังมาหา อ่อนซอนเฮ็ดแท้ มือเฮามามือแรกน่ะเนาะเฮ็ดทันได้ได้หลายเนาะ เฮ็ดก็มีหลาย เฮ็ดพอน่ะงามงาม
ปล่อยว่าอยากมันบอกปล่อย เดี๋ยวสิซื้อเห็ดชุ่มนี่ล่ะเป็นหนึ่งไว้ให้ยา
เฮ็ดกอหินอืม
ปีหน้าคุณได้บัดนี้ปีนี้หมดแล้วเด้อ
คุณนะ
รอบสุดท้ายแล้วติ
นี่เอาแล้วถุงนี่ถุงนี่ถุงนี่เอาไว้แกงดอกน้อยๆ
อันนี้ก็เอาแล้วบัดนี้นะ
เอาแล้ว
โอ
อันนี้เอาแล้วนี่แต่ว่าทุ่มนี่สิซื้อไปหนึ่ง
้ อ่อนซอนเฮ็ด
บ้านเฮามันบ่มีคนซื้อว่าไปฮอดผมเฮาขอ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ บ้าน สี่กองร้อยมึงแหน่เฮ็ดอันนี้นะ ดอกปักหลง
อันนี้สองร้อยสามขายได้สามร้อย
มึงแหน่ เฮ็ดกอแดง
ข้อยบ่ได้บอกไปซื้อเฮ็ดไทยเชื่อว่า
ได้ต้องสามกองกองละห้าสิบ
เฮ็ดไทยก็หาซุมื้อ เออจักอยู่ที่
แม่เนาะบอกผิด
โอ้เฮ็ดไทยก็หา
เนาะ
เออ
ได้อยู่สามร้อย
นะแม่ก็เสียไป
ป้าต่อแล้วเนาะ
แม่ก็
มาเห็นไทยก็เต็มตาเขาอยู่คนน่ะ
ได้คือ ว่าดาจะคือเปียกกันนั่งใส
ไปไปไปมามันที่ที่เขา
ว้ายตะกี้บ่ออกมา
ปรับ ปรับอีเขาให้เอาเด้
เออเอาแม่
หน่อไม้นี่ถุงจักบาทค่ะนี่นะ
เศร้า
ถุงละเศร้าบ่
แม่นแม่นเอาเลยเอาหกถุงเอา
เอาเอาตอง วันมึงเอาอยู่บ่ เอาอีออนตอง
เฮ็ดเฮาเท่าเบิดละล่ะหันนี่
ตองนี้ตองนี้
ขายต่อปะ
แถมไม่แน่ซื้อสองตองคุณ
บ่ขายต่อให้เพิ่นบ่เนี่ย
บ่ ปล่อยมันหลายเฮียน
มึงแน่เนี่ยซุ่มหาได้ ซุ่มหาได้ค่ะนี่นะ
หืม
มึงดูอันเอากระต้าเอาเฮาเบิ่งแหน่
ไหนผู้ใด
ไปพ่อบอกอ้วน
ซุ่มที่หาได้
พ่อใหญ่สม อดีต ผู้ใหญ่บ้านสม
โอ้
อ่า
สมหมู่ที่มา
จักสิหมู่หยังแหละบ่จักหมู่เพิ่น ลูกไผ่เพิ่นซื้อเหย้าน่ะ
เรื่องยังเรื่องมาให้หยังวะ
ไปซุ่มไปหากะเฮ็ดทมอ้อเนาะค่ะมันก็ได้ได้แต่ดอกกระจุ่มดอกบาน
อันนี้มันเป็นเห็ดตีนตำนี่นี่ว่ามันยาง
เฮ็ดตีนตำยางมันจะเส้น
มีมีแม่นเฮ็ดอันมีแม่นเฮ็ดยางอันน่ะเป็นเฮ็ดตีนตำ
เฮ็ดโคก
เออข่อยเคยเอาอันนี้ว่าเห็ดยางก็ดึกถิ่มเนาะ
ขามันนั่นเบิ่งกับขา
ขาใหญ่ๆขาก็ดึกถิ่มกำยัวยัว
คันแพงใหญ่ๆคือเห็ดโคก
กูสั่งอะไร
แพงน้อยๆมันเห็ดเห็ดยาง
ค่อยก็มีเอาคือเดียวอันเป็นอันเส้นใหญ่ๆนี่ค่อยก็ทิ่มคือเดียวก็หลายหลายเป็นหมู่อยู่ อ๋อเป็นหมู่อยู่
เออเป็นเห็ดโคก
มันซ้อนเฮ็ดแท้
กันถ้ามันที่หน้าที่หลังเอาเลย
เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นซื้อไปและข้าวอันนี้นะ เพิ่นซื้อไปและข้าวนะดอกกระจุ่ม มันซ้อน มันซ้อนเฮ็ด นะเบอร์ ไปเบอร์เถิน เบอร์ก่อนค่ะเบอร์ก่อนอ่อนซ้อนเฮ็ดเขาอยู่นี่ล่ะอันนี้เพิ่นซื้อไปและเขา
ขาย
ซื้อไปขาย คุณป้าอ่อนซ้อนแท้
ไปไปคืนสันสิอยู่กรอบ
ระยะมาขึ้นแม่เออ ขึ้นมาเขือน
ยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับ มีความรู้สึกเป็นอย่างไรเนาะนะครับสำหรับใครที่มองหาเห็ดนะครับ แต่เห็ดป่าเนาะเป็นเห็ดธรรมชาติเนาะนะฮะ ก็ราคาไม่แพงเนาะนะครับ แล้วก็การ ใช้ภาษาเนาะนะครับการพูดนะครับ ก็เป็นภาษาภูไทยเนาะ เอฟ ซี นะครับ บางท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจเนาะนะครับ ก็ อ่าเนาะไม่เข้าใจนะครับ ก็ดูกองเห็ดเนาะใน เอฟ ซี นะครับ ผมอาจจะไม่มีไตเติลนะครับ แปลภาษาอะไรแบบนี้เนาะโอเคนะ ก็อย่าลืมนะครับ ว่าผมคลิปต่อไป อี พี ต่อไปนะครับ จะได้มาพบมาเจอกันยังไงบ้างนะครับ เป็นอย่างไรไปที่ไหน เอาคลิปอะไรมาลงนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ชาแนล ด้วยเนาะนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย